เผยราคา Samsung Galaxy S21 FE เริ่มที่ 20,200 บาท ใช้ชิป Snapdragon 888 ให้จอ 120Hz มีชาร์จไว 45 วัตต์ อาจเปิดตัว 11 สิงหาคมนี้ เผยราคา Samsung Galaxy S21 FE เริ่มที่ 20,200 บาท ใช้ชิป Snapdragon 888 ให้จอ 120Hz มีชาร์จไว 45 วัตต์ อาจเปิดตัว 11 สิงหาคมนี้ มีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy S21 FE ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลราคาวางจำหน่ายของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เผยมาแล้วครับ มีข้อมูลล่าสุดระบุว่า Samsung Galaxy S21 FE รุ่นที่วางจำหน่ายที่ประเทศสหรัฐอเมริกา น่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 22,000 บาท ซึ่งเท่ากับรุ่นก่อนครับ ส่วนรุ่นที่วางจำหน่ายที่ประเทศจีนอาจถูกกว่าเล็กน้อยครับ ที่ประมาณ 3,999 หยวน หรือประมาณ 20,200 บาทครับสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE คาดว่าจะใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 888 หรือ Exynos 2100 ให้แรมมาที่8 GB มีหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.41 นิ้ว รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด 120 Hz พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,800 มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วระดับสูงสุด 45 วัตต์ โดยอะแดปเตอร์ที่แถมในแพ็กเกจมีกำลังไฟ 25 วัตต์ครับ ซึ่งคาดว่า Samsung Galaxy S21 FE น่าจะเปิดตัวในงาน Galaxy Unpacked วันที่ 11 สิงหาคมนี้ครับ อาจจะไม่ได้เปิดตัวในวันที่ว่านี้ก็เป็นได้ครับ เพราะมีข้อมูลว่าพบปัญหาในบางขั้นตอนในการผลิตครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ